Three.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แหมวันเสาร์นี้มีการต้องเยอะ
โอ้ พรุ่งนี้ก็หยุด
มาไปไหนคะ
พรุ่งนี้วันหยุดไงก็
เออใช่
หยุด
อันนี้ใช่ไหมคะ
เอาใหม่ซิไม่สวย
อืม
นี่หมุนความสว่าง
เอาทางโน้นสิทางโน้นทางโน้น
พ่อเมื่อกี้เห็นเปล่าหมุนความสว่าง
เออเอาทางโน้นสิเร็ว
เอาไปตรงไหน
พอยัง
ๆอืมเอาให้สวยๆแล้วนะ โอ้
เล่นเกือบโดน
เก่งก็ไปโอ้ฮะ นี่ไงได้แล้ว ได้สักที่ไหนล่ะ
เอาสวยๆสิ
ไอ้คนใจร้อนอะ
สวยเดี๋ยวสวยให้ดูใหม่
ไม่ต้องอันนั้นให้
อืม เอาให้มันแบบว่า
อ๋อลืมไป
ตีวงได้ตีวงได้ เลี้ยวโค้งได้เอาแบบเลี้ยวโค้งได้อ่ะ
โอเคเก็บไป
อืม
ไม่กลางไปนู่นไปเราไม่กลาง
ไม่กันหรอ
เดี๋ยวเพิ่งนะ
อะไร
ทางโน้น
ฮะ
เอาไปทางโน้น เอาไปทางโน้นสิเอา
ทางไหน
ทางที่เฉาก๊วยนู่น โอ้ยแรงๆสิ
ก็แรงสุดแล้วเนี่ย
พังแล้วเหรอ เออเลี้ยวโค้งได้ด้วยนะ
เจ๋งไหม
เจ๋งทำเองนะครับวันนี้เป็นไง <laughs> เป็นไงล่ะ พอแล้วพอแล้วอ่ะโอเคโอเคครับ กางปีกออกให้สวยๆกางเลี้ยวไปเอา อู้ ไปไหนนั่น
ไปนู่น